5 นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift POWER YOU UP! พบกับไอคอนชุดใหม่ นำโดยเอริก เดอะคิง คันโตนาและนักเตะ 20 UCL รวมทั้งตำนานลูกหนังในอดีตที่คุณคิดถึงนำทัพโดยเดวิด เบ็คแฮม วันนี้ได้ที่ FIFA ONLINE 4 สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ 5 นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใครที่เป็นสายลุ้นฟุตบอลแบบเข้มข้นทุกคืน และอยากจะเสวนาเรื่องปีศาจแดงพร้อมกับลุ้นของรางวัลสไตล์เด็กผี แอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่@natdooballครับเป็นหนึ่งนัดที่ยูไนเต็ดอาจจะไม่ได้ทำทุกอย่างดี 100% นะครับแต่ก็เก็บชัยชนะได้ตามคาดครับนั่นคือการบุกเอาชนะกรานาดา 2-0 ในเกมยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับเป็นเกมสำคัญที่แฟนยูไนเต็ดไม่คาดหวังอย่างอื่นครับนอกจากชัยชนะเท่านั้นจากชื่อชั้นของกรานาดาที่เป็นรองค่อนข้างมากครับเป็นหนึ่งนัดที่ยูไนเต็ดอาจจะไม่ได้ทำทุกอย่างดี 100% นะครับแต่ก็เก็บชัยชนะได้ตามคาดครับนั่นคือการบุกเอาชนะกรานาดา 2-0 ในเกมยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับเป็นเกมสำคัญที่แฟนยูไนเต็ดไม่คาดหวังอย่างอื่นครับนอกจากชัยชนะเท่านั้นจากชื่อชั้นของกรานาดาที่เป็นรองค่อนข้างมากครับด้วยรูปเกมที่ไม่ได้เหนือกว่านักนะครับแต่ว่าสุดท้ายยูไนเต็ดก็หาโอกาสเข้าทำจนได้ครับจากจังหวะเริ่มเซตเกมจากแดนตัวเองก่อนที่วิกตอร์ลินเดเลิฟจะออกบอลยาวให้กับมาคัสแรดฟอร์ดที่โฉบมาจากด้านซ้ายนะครับชิงพื้นที่หลังลายเกมรับแล้วก็หลุดไปยิงผ่านมือรุยซิวาในทวารเจ้าบ้านเข้าไปเป็นจังหวะที่สวยงามมากนะครับและว่ากันว่าคล้ายกับจังหวะที่โทนี่โครสเปิดให้กับวินิซิอุสจูเนียร์หลุดไปยิงให้กับเรอัลมาดริดขึ้นนำลิเวอร์พูลในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตั้งแต่วันอังคารครับซึ่งการออกบอลยาวจากแนวลึกที่ดีมากถือเป็นจุดเด่นที่สำคัญมากของลินเดเลิฟแม้ว่าจะยังมีการป้องกันลูกลากาศและความดุดันเป็นจุดที่เขามักจะยังทำได้ไม่ดีที่สุดก็ตามนะครับซึ่งเกมนัด 2 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อไม่มีแม็กควายเนี่ยลินเดเลิฟก็จะต้องก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำอีกครั้งหนึ่งซึ่งจริงๆเนี่ยเขาเคยทำหน้าที่ลักษณะนี้มาแล้วนะครับในยุคของโจเซ่มูรินโญ่ตอนที่จับคู่เซนเตอร์แบ็กกับคริสมอลลิงอยู่นะครับแต่เกมหน้าเนี่ยภารกิจของพี่เลิฟน่าจะเป็นการประคองตัวเซเบ้ที่ยังไม่ค่อยมั่นใจมากนักนะครับเอาตัวรอดจากเกมนั้นไปให้ได้ครับซึ่งต้องยอมรับว่าถ้านำแค่ 1-0 ไปถึงเกมหน้ากับการไม่มีทั้งชอแม็กโทมิเน่แล้วก็แม็กควายเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ลำบากแน่นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดนะครับทางอาตูดิอาสครับผู้ตัดสินในเกมนี้ก็มาให้จุดโทษกับยูไนเต็ดทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับกราด้าทำฟาวไป 12 ครั้งแต่ว่าแจกกราด้าแค่เหลืองเดียวครับแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รู้เป็นการไถ่โทษนะครับเป็นการให้คืนหรือเปล่าที่ผมแซวเล่นนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยยูไนเต็ดก็มาได้จุดโทษในที่สุดจากจังหวะที่บรูโน่ เฟร์นันเดสโดนแยนไบรส์ครับตัวสำรองของกราด้าทำฟาวในเขตโทษก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะยิงเข้าไปไม่พลาดนะครับบรูโน่ก็ยิ้มออกแบบโล่งอกเลยครับเพราะนี่คือประตูที่ทำให้ยูไนเต็ดนั้นได้ away goal สำคัญขึ้นนำเป็น 2-0 และเกมหน้ายูไนเต็ดก็จะกดดันน้อยลงเยอะกับการเล่นในบ้านครับ มีอีกหนึ่งประเด็นทิ้งท้ายที่ต้องคุยกันนะครับกับการลงเฝ้าเสาของดาบิด DKR ในเกมนี้ มีแฟนบอลตั้งข้อสังเกตว่าการลงเล่นเกมนี้ในยูโรป้าเนี่ยแปลว่าเขาตกไปเป็นมือ2ของทีมอย่างเป็นทางการหรือเปล่า เพราะว่าเล่นแค่บอลถ้วยส่วนดีนลงเฝ้าเสาในเกมลีก คือในมุมผมคงจะไม่นะครับ เพราะโอเล่กุนนาโซชาก็ต้องให้โอกาส DKR ที่พักไปนาน และเดือนมีนาคมไม่ได้เฝ้าเสาเลยเนี่ยลงเล่นบ้างโดยเน้นเกมที่ไม่ได้ยากนักให้ DKR เนี่ยจับจังหวะต่างๆนะครับ แต่ผมก็เชื่อเหมือนกับหลายท่านนะครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันก็คงต้องเลือกใครสักคนเป็นมือหนึ่ง แต่ณเวลาเนี้ย DKR ก็ยังไม่ใช่มือ2ซะทีเดียวนะครับ และฟอร์มในวันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเดก็ไม่สมควรที่จะเป็นมือ 2 ในทีมเช่นกันนะครับ การต่อสู้แย่งตำแหน่งในชวันตัวจริงยังคงดำเนินต่อไป แล้วก็ต้องยอมรับว่าไม่มีใครสมควรจะถูก drop เลยนะครับ อย่างที่โซชาบอกครับ เรามีผู้รักษาประตูที่ดีทั้ง DKR และเฮเดสันอยู่จริงๆ ยังไงก็ลุ้นกันต่อในเกมกับสเปอร์วันอาทิตย์และในวันพฤหัสหน้าที่ขอให้เราปิด job และเข้ารอบตัดเชือกให้ได้ตามเป้านะครับ อย่าลืมว่าสายลุ้นฟุตบอลทุกคืน ถ้าคุณอยากเฮไปกับพวกเรา และก็ยังพูดคุยกันเต็มอิ่มในเรื่องปีศาจแดงด้วยนะครับ ไม่ควรพลาดกับ LINE @นัทดูบอลครับ แอดมาคุยกับผมส่วนตัวได้เลย ส่วนใครอยากจะรู้จักเพื่อนใหม่กลุ่มเจวันคลับ Open Chat พูดคุยเองในหมู่แฟนบอลปีศาจแดงผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ซึ่งมีการแก้ไขแล้วนะครับใหญ่ก็กดไปแอดเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life และ FIFA Online 4